สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ก็ เริ่มหนาวๆแล้วครับ วันนี้ เวลาประมาณหกโมงกว่าครับ ตื่นเช้ามาก็ รีบพามาดูแปลงนี้เลยครับ เพราะว่าข้าวสวยมากครับ เป็นข้าวกอขอหกนะครับนี่ข้าวนาดำ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับว่ากอใหญ่ขนาดไหน เพราะช่วงนี้ข้าวกำลังตั้งท้องอยู่นะครับ ข้าวนาปี นะครับ ท้องใหญ่ครับ ต้นสูง กอใหญ่ครับ แต่ก็ไม่ได้แตกกอมาก ไม่ได้แผ่ออกมากแต่แต่ว่าถือว่าต้นใหญ่ครับ สมบูรณ์เขียว แล้วก็ท้องนี่ ท้องใหญ่ครับ แล้วก็สูงเลยครับ ข้าวพันธุ์นี้มันสูงอยู่แล้วครับ ซึ่งผมก็เคยปลูกมาก็ นี่ขนาดยังไม่ออกรวงแล้วออกรวงก็จะ ก็จะดู หนาแน่นกว่านี้นะครับ แปลงนี้เสมอเสมอมากครับเนี่ยสังเกต เสมอ แล้วก็เขียวนะครับ สมบูรณ์ครับพูดง่ายๆก็คือ สมบูรณ์ แปลงนี้ใช้ปุ๋ยสูตรยี่สิบเอ่อสิบห้าห้ายี่สิบห้านะครับนี่ ของตาอะไรก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ ไม่ได้ถามยี่ห้อมานะครับ แต่ว่าก็เป็นสูตรนะครับ สูตรนี้ดีที่สุดครับ ผมว่า แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่คนว่าจะ บอกว่าสูตรไหนดีที่สุดบางคนก็ไม่ได้ใช้สูตรนี้ คำว่าดีที่สุดก็คือมันมีธาตุอาหารครบนะครับ ตัวตัวสิบห้า แล้วก็ยังได้ห้าแล้วได้ยี่สิบห้าด้วย บาง คือที่ว่ามันดีก็คือเพราะว่าตัวท้ายมันสูง ตัวแรกก็ยังมีตัวกลางก็นี่ ตัวกลางคือฟอสฟอรัสยังไม่ได้ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ครับ จะเน้นตัวท้ายแล้วตัวแรกนี่ก็จะทำให้ใบเขียว บางสวนเขาก็จะใช้สิบหกแปดแปดนะส่วนมากนะครับสิบหกแปดแปด สิบหกแปดแปดก็ข้าวก็งามเหมือนกัน ต้องมาวัดกันตอนที่ ข้าวเขียวแล้วจะได้กี่เกวียน ต่อไร่ บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ปุ๋ยเสมอไปบางทีก็อยู่ที่ดิน อยู่ที่เขาเรียกว่าการรักษาโรคการควบคุมแมลง ทุกอย่างเป็นปัจจัยครับ แต่ผมก็มาพูดในเรื่องว่าเออปุ๋ยนี้สูตรนี้ดีสุดก็ มันก็ไม่เสมอไปครับ แล้วแต่ความคิดคน ที่คำว่าดีก็คือมันมีธาตุอาหารครบอย่างที่พูดไปก็คือข้าวนี่เขียวเห็นไหมครับ สวยงามมากครับเนี่ย ซึ่งผมก็จะมาแต่เช้า เจ้าของก็ยังไม่ตื่นนะครับผมก็ได้ถ่ายถามมาแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นคลองน้ำครับเนี่ย ก็จะมีน้ำตลอดทั้งปียาวไปนู่น ตรงต้นใน ยูคานะครับ แปลงนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลครับปุ๋ยช่วงนี้ก็ไม่ได้ใช้เยอะมากนะครับเพราะว่าอะไร หนึ่งก็คือปุ๋ยแพงสองก็คืออย่างที่พูดนะต้องใช้เยอะมากเกินน่ะ ข้าวมันจะล้ม นี่ยังไม่ถอดรวงนะครับถ้าถอดรวงนี่ก็จะ ก็จะน่าจะถ้ามีลมก็ล้มแน่นอนแหละ ระดับน้ำพอดีครับ ระดับน้ำ พอดีมากเลยช่วงนี้ก็เริ่มปล่อยแล้ว เพราะประมาณยี่สิบห้า มาวันที่ยี่สิบห้านี่แหละใกล้ปลายเดือนนี้ก็จะ เห็นรวงแล้ว แล้วก็นับไปประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณพฤศจิ ก็เริ่มเกี่ยวแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่มปล่อยน้ำได้แล้วครับถ้ามันมีที่ปล่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็พอดีเพราะอะไรว่าถ้า น้ำเยอะเวลาลงเกี่ยวมันก็ยาก ทั้งเรื่องของรถ ทุกวันนั้นก็ใช้รถกันครับ คนลงก็ยังยากครับ สวยจริงครับต้นสูงนะครับนี่ผมอยู่บนคนาแต่ว่าก็ไม่ได้สูงเหมือนข้าวที่ผมพาไปดูที่แปลง หรือคลิปที่แล้วนะครับ อันนี้พอดี เดี๋ยวจะถอดรวงออกมาก็จะ ก็จะสละสลวยนะครับเขาเรียกว่า ดูดีไปอีกนี่ สังเกตก็ไม่ได้ว่าแตกกอใหญ่นะครับแต่ว่า ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์ของข้าวก็ยังมีอยู่ เสมอมากครับยาวไปนู่น เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูตรงนู้นครับ ครับวันนี้ก็พามาดู แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยว จะพาไปดูอีกแปลงหลายๆแปลงครับช่วงนี้กำลัง <coughs> เรียกว่ากำลังท้อง บางแปลงก็ เกี่ยวไปแล้วไอ้ที่เกี่ยวไปแล้วมันเป็นข้าวเขาเรียกว่าข้าวกขอยี่สิบสองครับ <coughs> ข้าวนาปลัง ในข้าวนาปีเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อยๆมีหลายแปลงครับ แต่ละแปลงก็ใช้สูตรปุ๋ยแม่ใช้ใช้ต่างกัน นะครับขอบคุณครับ